แล้วถ้าเกิดว่า คุณชายรองกลับไปดีกับคุณหญิงก้อยจริงๆแล้วพี่ละสา พี่จะเป็นยังไง
พี่สีก็เป็นอิสระนะสิ
คุณป้าใหญ่กับป้าสร้อยอ่ะก็คงหาทางจับคู่พี่กับใครอีกนั่นแหละ
อืม สงสัยก็คงเหลือแต่คุณชายเล็ก ตอนแรกอ่ะเขาจะจับคู่พี่กับคุณชายโตไม่ใช่เหรอ แต่เขาก็กลับไปได้กับแม่จะรวย ทีนี้ก็เลยถึงคิวอิตาคุณชายรอง แล้วถ้าคุณชายรองได้กับหญิงก้อยอะนะ ทีนี้แหละก็เหลือแต่คุณชายเล็ก
ป้าสา
ที่พี่สีเล่าให้สาฟังน่ะคุณชายเล็กเขาดีกับพี่สีมากไม่ใช่เหรอ
คุณชายเล็กน่ะ ของสาต่างหากล่ะ
อุ้ยสาไม่เอาหรอกสายกให้พี่สี
สานี่เสียวใหญ่แล้วนะเรา นอนไปได้แล้วนอนไป
เจ้าค่ะ ว่าแต่พี่สาวฉันล่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีนะฮะแต่ว่าคืนนั้นคนมันเยอะมากเลยอะผมก็พูดจาเขาไม่กี่คำเอง
แปลกนะ พี่สีเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าคุณเป็นคนไหน เอ้าแต่ก็ไม่เป็นไร เอาไว้คราวหน้าฉันนัดให้คุณเจอพี่สีใหม่ก็แล้วกัน
อะไรเนี่ยโถคุณแค่นี้ยังวุ่นไม่พออีกเหรอเนี่ย
อืม
ป้าคะ คุณหญิงศศิรัชนีเนี่ยเธอเป็นยังไงล่ะคะ
ทำไมมีอะไร เขาทำอะไรหนูหรือว่าเขามาช่วยน้องสาวรังแกหนู
ไม่ใช่นะคะ คุณหญิงศศิรัชนีเนี่ยมาช่วยหนูจากคุณหญิงก้อยด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอจ๊ะ
ท่าทางคุณชายเล็กเนี่ยสนิทสนมกับเธอมากเลยนะคะ
อ๋อก็ใช่นะสิเขาเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆคุณชายเล็กกับคุณหญิงกลางน่ะเกิดปีเดียวกันเรียนหนังสือมาด้วยกันก็เลยสนิทสนมกันมาสนิทกว่าคนอื่นนะ
แล้ว เป็นไปได้ไหมคะว่า จะมีอะไรพิเศษมากกว่าความเป็นเพื่อน
ว้ายจริงเหรอ เป็นไปไม่ได้อะ หรือว่าเป็นไปได้ นี่ป้าต้องไปสืบดูก่อนนะดีนะว่าหนูเนี่ยเป็นคนรอบคอบเป็นห่วงน้องไม่อย่างนั้นละยายสาเราต้องเจอประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแย่แน่เลย
สวัสดีค่ะพี่ศรี
อ้าวยายสา มาได้ยังไงจ๊ะเนี่ย
ห้องสมุดปิดครึ่งวันค่ะสาก็เลยแวะมา โอ้โห สวยจังเลยค่ะ นี่อะไรอะพี่ศรี
เครื่องแขวนไงจ๊ะ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าพู่กลิ่น
อืม พี่สาก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย สากำลังดำเนินการไม่ให้พี่ศรีแต่งงานกับเขาแล้วล่ะ
สาทำอะไรนะ
ก็มีคนเขาอาสานะสิว่าเขาน่ะทำให้คุณชายรองกับหญิงก้อยคืนดีกันได้ สาว่านะพอเขาคืนดีกันคุณชายรองก็คงไปกราบทูลเสด็จให้ยกเลิกงานแต่งงาน เออ แล้วเรื่องเรือนหอเราจะทำยังไง
เสด็จ อาจจะประทานให้คุณชายเล็กกับสาบ้างจ๊ะ
หืม แหมพี่ศรีคุณพลนะบอกว่าคุณชายเล็กมีแฟนแล้วนะ
จริงเหรอสา
ก็คุณพลนะสิเขาบอกคุณชายเล็กไปหมายปองสาวอยู่คนนึงแล้วก็กำลังติดพันกันอยู่ด้วยล่ะ พี่ศรี พี่ศรีเป็นอะไรอ่ะ
เปล่าจ้ะสา พี่ไม่ได้เป็นอะไร
พี่ศรี พี่ศรีร้องไห้ทำไมอ่ะ หรือว่า หรือว่าพี่ศรีเสียใจที่จะไม่ได้แต่งงาน นี่อย่าบอกนะว่าพี่ศรีหลงรักผู้ชายเขาแล้วอ่ะ
ไม่ใช่นะสา
ถ้าไม่ใช่แล้วทำไมต้องร้องไห้ล่ะ
พี่ พี่
พี่ศรีตอบไม่ได้ นี่สาไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าพี่ศรีจะหลงรักเขาได้เร็วขนาดเนี้ย โอ๊ย แล้วนี่จะทำยังไงกันดีล่ะ
อะไรนะครับ
จริงๆนะพี่ศรีเนี่ยรักคุณชายรองเข้าไปเต็มหัวใจแล้วล่ะคุณพล
จริงเหรอฮะ
แค่ฉันไปบอกว่าคุณชายรองกำลังจะคืนดีกับคุณหญิงก้อยเท่านั้นแหละเขาก็ร้องไห้น้ำตาเป็นเผาเต่า พี่ศรีนะพี่ศรี ไอ้เราก็หาทางให้เขาไม่ต้องแต่งงานแทบตายเขาก็เกิดไปรัก คนอะไรอ่ะเขาไม่สนใจสักนิดยังไปรักเขาอีก
คุณชายรองนี่เขาช่างทรงเสน่ห์จังเลยนะฮะ น่าอิจฉาจังเลย
รู้อย่างนี้นะฉันน่าจะให้แต่งงานให้อกหักซะให้เข็ด คอยดูเถอะเพราะแต่งงานไปแล้วนะเขาอ่ะก็ไปควงคู่รักของเขาได้สบายใจเฉิบ แล้วตัวเองนั่นแหละที่จะต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่า
แล้วคุณจะทำยังไงต่อไปฮะ
ฉันก็ต้องรีบหาทางให้ทุกอย่างมันจบๆเร็วๆนะสิ ข้อหนึ่งต้องให้พี่ศรีเลิกรักอีตาคุณชายนั่น
ทำยังไงฮะ
ก็ให้พี่ศรีไปรักคนอื่นนะสิ ฉันขอให้คุณช่วยก็ไม่ยอมช่วย
ก็จะเทียบกับพี่รอง เอ้ย คุณชายรองอะ ผมมีอะไรจะไปเทียบเขาได้ล่ะฮะ
แล้วข้อสองนะต้องให้คุณชายรองกับคุณหญิงก้อยน่ะคืนดีกันเร็วๆพี่ศรีนะเขาจะได้รู้ตัวแล้วก็ไม่คิดไปแทรกกลางเขา
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าคุณชายรองก็อยากจะคืนดีอะ
ก็เขารักกันอยู่จะเป็นจะตายอ่ะ วันงานนะนะคุณหญิงก้อยทำท่าเหมือนอยากจะกินเลือดพี่ศรีอ่ะ
แล้วก็หักคอคุณด้วย
ใช่เขาหึงทั้งฉันทั้งพี่ศรีก็แปลว่าเขาน่ะรักของเขามาก แล้วอีตาคุณชายอ่ะก็ได้แต่พร่ำเพ้อรำพัน ถึงวันที่เคยไปดูพลุสองคนกับยายคุณหญิงนั่นน่ะ เฮ้ย ใส่
พี่รองเจอคุณศรีจิตราบ้างหรือเปล่าครับช่วงนี้
เมื่อวานไปเฝ้าเสด็จป้ามา ก็ได้เจออยู่แป๊บหนึ่ง
ก็เป็นยังไงบ้างฮะ
ฉันว่านายน่าจะรู้ดีมากกว่าฉันนะ
พี่รองครับผมว่าพี่รองน่าจะสนใจดูแลเขาหน่อยนะ
นายก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีอยู่แล้วนี่
อืมแต่ก็คงทำได้ไม่ดีเท่าพี่รองหรอกครับผมรู้ตัว
ฉันคงทำไม่ได้หรอก เพราะว่ามีคนคอยห้ามฉัน ไม่ให้เข้าใกล้ศรีจิตราเกินห้านาที
นี่คุณศรี คือผม ผมขอโทษครับ ผม กำลังจะให้เสียงอยู่พอดีแล้วคุณศรีก็หันมาหา
วันนี้คุณชายไม่ไปทำงานเหรอคะ
วันนี้เป็นวันหยุดผมนะครับ เอ่อ เวลาผ่านไปเร็วจังเลยนะฮะ เดี๋ยวพอเรือนหอเสร็จก็ถึงกำหนดวันมั่นแล้วสิครับ
ค่ะ
นี่ก็ เห็นว่าพี่รองจะมาร่วมโต๊ะเสวยด้วยครับคุณศรีอย่าลืมแต่งตัวสวยๆนะครับ
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ
เสด็จป้าทรงเรียกพี่รองมาคุยเรื่องวันมั่นนะฮะ คุณศรีคิดว่ายังไงครับ
ดิฉันคิดยังไงไม่สำคัญหรอกค่ะ เพราะว่าดิฉันน่ะไม่เคยมีความสำคัญในสายตาใครอยู่แล้ว
ทำไมวันนี้คุณศรีพูดจาแปลกๆจังเลยล่ะฮะ
บางครั้งดิฉันก็ชอบทำตัวประหลาดอย่างนี้แหละค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
คุณ สงสัยคุณศรีจะ กังวลเรื่องที่พี่รองจะกลับไปคืนดีกับหญิงก้อยแน่เลย สวัสดีครับ วันนี้ดูคุณศรีไม่ค่อยสบายใจแล้วนะฮะ หรือว่าเห็นข่าวคุณสาครับ
ค่ะ คุณป้าใหญ่กับคุณป้าสร้อยอ่ะตกใจกับข่าวมาก เพราะว่า เขาหมายมั่นที่จะ ให้ยายสาเนี่ย ได้สนิทสนมกับคุณชายเล็ก
โอ้ยโย นี่ผมคงจะไม่ต้องโดนประกาศสิทธิ์ของเสด็จป้าหรอกนะฮะ
และถ้าเกิดว่า เสด็จมีพระดำริเนี่ย คุณชายเล็กจะทำยังไงคะ
ก็คงต้องเป็นตามขั้นตอนแหละฮะ ไปทำความรู้จักมักคุ้นกันเอาไว้ว่าจะคบกันได้หรือเปล่าไปด้วยกันได้ไหมชอบกันได้หรือยัง และที่สำคัญที่สุดนะฮะ ผมอะรักเขาหรือเปล่า และเขาอะ รักผมตอบไหม
แล้วถ้าเกิดว่า เป็นรักข้างเดียวล่ะคะ
ถ้ารักเขาข้างเดียว ผมก็จะทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจเขาฮะ ถึงแม้จะไม่สำเร็จ ถึงแม้จะเจ็บปวด ก็ไม่เป็นไรฮะ
ค่ะ รักเขาข้างเดียวเนี่ย เจ็บปวดเหลือเกินนะคะ
คุณเสีย ผมว่าทุกอย่างมันต้องคลี่คลายไปด้วยดีฮะ
หรือไม่ก็เลวร้ายลงไปกว่าเดิม
ว้า คุณสีคนเดิมของผมหายไปไหนกันนะครับ คนที่เป็นสาวสวยช่างฝัน เซเฮราซานักเล่านิทานของผมมาหายไปไหนกันครับ อย่าลืมสิฮะ คุณสี คือเซเฮราซาของผมนะฮะ เรื่องคุณสาผมรับรองได้นะครับว่าไม่ได้เป็นตามข่าวแน่ ในเศรษฐีเพลย์บอยนั่นคงจะแค่หว่านเสน่ห์ตามภาษานะครับ
คุณชายทราบได้ยังไงคะ
ก็รู้เองบ้างครับแล้วก็ รู้จักเจ้าพลบ้างครับ
คุณพลนี่เป็นยังไงบ้างคะ
หล่อครับ แล้วก็นิสัยดีคล้ายๆผมเลยแหละฮะแต่ว่าเจ้าพลเนี่ยมันจะลุกเล่นมากกว่าผมหน่อยฮะ
เห็นยายสาบอกว่าจะแนะนำให้ดิฉันรู้จักให้ได้
โอ้โหคุณศรีครับอย่าไปรู้จักมาเลยครับคุณศรีอ่ะมีผมคนเดียวก็พอแล้ว
ค่ะ คนเดียวก็พอละ
เออเดี๋ยว ผมคงต้องขอตัวก่อนแล้วฮะ
คุณชายจะไปทำงานเหรอคะ
อืมเปล่าครับวันนี้เป็นวันหยุดผมนะครับก็เลยกะว่าจะไปหาหญิงกลางซะหน่อยฮะ
เก็บเอาไว้ บอกใครไม่ได้
เออ
ทั้งนั้น
ต้องไปก่อนแล้วนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย
ทั้งทั้งที่ฉัน รักเธอรักเธอกว่าใคร ใจ เอ่ย ยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งฝันไปไกล ไม่ยอมเชื่อฟังสักที